ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 โดยชาวบ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ซัลบาดอร์ประชุมสต๊าฟฟ์เตรียมพร้อมลุยศึกยู-23 ปีอาเซียนในเร็ววันนี้ โดยซัลบาดอร์จัดเต็มแจกงานทีมสตาฟนะฮะก่อนจะนำช้างศึก U-19 ปีลุยศึกชุด U-23 ปีอาเซียนที่กัมพูชาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้กำชับคอนเซ็ปต์ต้องเนียบเทคนิคต้องเจ๋งหวังจะให้พร้อมที่สุดก่อนเดินทางมั่นใจนักเตะที่เรียกมานั้นคือแข้งดีสุดแล้วลั่นเป้ากำชัยเหนือสิงคโปร์และก็เวียดนามในครั้งนี้ให้จงได้ โดยความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U-23 ปีนะฮะหลังจากที่เพิ่งประกาศรายชื่อ 28 นักเตะไปก่อนหน้านี้ซึ่งจะใช้นักเตะอายุ 19 ปีเป็นแกนหลักและจะใช้ซัลบาดอร์ บาเรโล กราเซียคุมทัพในทีมชุดนี้โดยทั้งหมดนั้นจะเข้าเก็บตัวที่พัฒนากอล์ฟคลับจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 7 ถึง 40 กุมภาพันธ์และเดินทางวันที่ 11 กุมภาพันธ์เพื่อจะลุยศึกชุด U-23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 นั้น ล่าสุดทางบาเรโล กราเซียนะฮะกุนซือใหญ่ของทีมได้มาเปิดเผยความพร้อมในตอนนี้ผ่านล่ามส่วนตัวมาว่าวันนี้เราเรียกสตาฟมาประชุมเพื่อจะมอบหมายหน้าที่ในการเตรียมทีมเพื่อจะให้คนเรานั้นมีความพร้อมมากที่สุดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่กัมพูชานอกจากเรื่องคอนเซปต์การทำงานแล้วรายละเอียดแท็กติกต่างๆที่ใช้ในการทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้เรากำชับให้ทุกคนให้ความสำคัญต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งเรานั้นมีทีมงานติดตามสถานการณ์และก็อัปเดตอยู่เป็นระยะอยู่นะ ในส่วนของนักกีฬานั้นเรามีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยเริ่มต้นเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเรานั้นได้อุ่นเครื่องมา2เกม และเราก็ทำงานอย่างต่อเนื่องจากนั้นด้วยการดูฟอร์มการเล่นของนักเตะ ที่อยู่ในข่ายไทยลีก เพื่อจะหาคนที่ดีที่สุดในครั้งนี้จนมาได้ทั้งหมด 28 รายชื่อซึ่งเป้าหมายของเราก็คือต้องการเตรียมทีมให้ดีที่สุดในครั้งนี้พร้อมที่สุดก่อนเกมแรกที่จะพบกับทางสิงคโปร์รวมไปถึงพบกับทางเวียดนามในเกมต่อไป สำหรับทีมชาติไทยอยู่ในสาย 4 ร่วมกับทางสิงคโปร์และก็เวียดนามโดยโปรแกรมของทัพช้างศึก U-23 ปีนะฮะประกอบไปด้วยวันที่ 16 กุมภาพันธ์พบกับทางสิงคโปร์เวลา 19 นาฬิกาและวันที่ 22 กุมภาพันธ์พบกับทางเวียดนามเวลา 19 นาฬิกาโดยการแข่งขันรายการนี้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มโดยจะนำทีมแชมป์กลุ่มและก็อันดับ 2 ดีที่สุด 1 จากทั้งหมด 3 กลุ่มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศกันต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมสซี่เจเล่าเปิดใจครั้งแรกวินาทีเข้าแคมป์ Frontale โดยงานนี้เมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยเข้าร่วมซ้อมกับต้นสังกัดใหม่คาวาซากิฟอนตาเล่ดีกรีแชมป์เจลีก4สมัยเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งกัปตันทีมชาติไทยได้เปิดใจเล่าวินาทีนะฮะในการร่วมซ้อมกับทีมเจลีกครั้งแรกมาว่าตอนนั้นรู้สึกเขินๆภายในทีมมีการแข่งขันสูงเป้าหมายกวาดแชมป์ญี่ปุ่นรวมไปถึง AFC Champions League ซึ่งดีใจที่ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเขินๆเหมือนกันครับดีที่ช่วงกักตัวได้ออกกำลังกายจึงยังมีสภาพที่ดีอยู่การซ้อมทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นกระหายการแข่งขันในทีมค่อนข้างจะสูงเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ตนเองนั้นก้าวไปอีกขั้นสู้ไปพร้อมกับทีมอาจจะเป็นปีที่ยากอยู่แล้วแต่ส่วนตัวนั้นมีเป้าหมายจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะส่วนเป้าหมายของทีมการกวาดแชมป์รวมทั้งศึก AFC Champions League นั้นตนก็ต้องการจะได้แชมป์ทุกคนอยากได้แชมป์อยู่แล้วอยู่ที่ทำอย่างไรตนจะซ้อมให้เข้มข้นเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ทางบอร์ดบริหารโค้ชฟอนตาเล่ต้องการในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเจ้าเจนั้นจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จบไทยลีกเตรียมจะชม 5 แข้งไทยไปญี่ปุ่นนะ โดยแฟนบอลทีมชาติไทยอาจจะได้เห็นนักเตะไทยถึง 5 คนไปลุยศึกเจลีกของญี่ปุ่นหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งทางบิ๊กขจร เจียรวนนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกเปิดเผยเตรียมจะส่งมานูเอลชอมเบียสู่ลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นหลังจบฤดูกาลนี้ โดยนักเตะไทยเตรียมที่จะไปลุยเจลีกหลังจบไทยลีกในฤดูกาลนี้จำนวน 5 รายด้วยกันประกอบไปด้วย 1 นะฮะสุภโชคสารชาติจากทางบุรีรัมย์ 2. วีรเทพป้อมพันธ์จากทางเมืองทอง 3. มนยทอมเบียจากทางทรูแบงคอก 4. กฤษดากาแมนจากทางชลบุรี FC และคนที่ 5 ก็จะเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจากทางเชียงรายเต็ด สำหรับปัจจุบันนั้นเหมือนเตะไทย 2 รายที่ค้าแข้งบนเวทีญี่ปุ่นคือชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยกับทีมแชมป์ญี่ปุ่นคาวาซากิฟอนตาเล่ในศึก J1 และก็สิทธิโชคภาโสกองหน้าทีมชาติไทยกับสโมสร FC บริกิลในศึก J2 ในครั้งนี้ ซึ่งหากรวมกับผู้เล่นที่ไปค้าแข้งเจลีกก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยนั้นกำลังจะมีผู้เล่นระดับดีกรีเจลีกลีกสุดของทางญี่ปุ่นครบถึง 11 ตัวจริงในครั้งนี้กันอยู่นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนวงการบอลไทยกองหน้าช้างศึกไปโปรตุเกส โดยเจ้าเม็ดเตรียมจะบินสู่โปรตุเกสนะ โดยงานนี้ท่านประธานแปมนะฮะทัชพัฒน์เบญจสิริวัลบิ๊กบอสหนุ่มของฉลามตัวเล็กฟรีไฟบลูเวฟชลบุรีที่เพิ่งคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีกสมัยที่ 11 มาครองสดๆร้อนๆนะฮะกล่าวเปิดเผยกับทางเพจบีบางปะกงมาว่าเตรียมที่จะผลักดันให้เจ้าเม็ดโมฮัมเหม็ดอุสซานมูซาดาวซันโวสูงสุดของลีกที่เวลานี้อยู่ในวัย 24 ปี ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่สุดแล้วไปลุยศึกฟุตซอลลีกอาชีพในยุโรปกับสโมสรโปรตุเกสถือเป็นลีกของแชมป์ในปัจจุบันนี้เพราะเชื่อมั่นมาว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้าเบ็ดนั้นจะก้าวไปสู่ระดับโลกเสียทีเพื่อเป็นการยกระดับให้วงการโต๊ะเล็กไทยของเรา ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะผมเป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจโต๊ะเล็กกันด้วยนะครับส่งออกแข้งไปเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับเจลีกที่ข่าวใหญ่เควินมัสแคตเซ็นคู่หูชนาธิปร่วมทัพมารินอส โดยกันนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลเจลีกตีข่าวว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตต้นสังกัดของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันเซอร์ไพรส์แฟนบอลมารินอสจัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวแอนเดอร์สันโลเปสอดีตกองหน้าตัวเทพของคางคอนเซซัปโปโรเข้ามาล่าตาข่ายในรายการ 2022 นี้โดยทางเจลีกระบุข้อความมาว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคว้าตัวแอนเดอร์สันโลเปสดาวยิงชาวบราซิลมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการพร้อมสวมหมายเลข 11 ลงล่าตาข่ายในถิ่นนิสสันสเตเดียมในครั้งนี้ โดยผลงานในเจลีก1นะฮะซานเฟรเช่ฮิโรชิมาลงเล่นทั้งหมด 39 นัดยิงทั้งหมด 12 ประตูส่วนตอนอยู่กับทางฮอกไกโดคอนซาเดซัปโปโรนั้นลงเล่นทั้งหมด 63 นัดยิงไปถึง 30 ประตู ซึ่งทางแอนเดอร์สันโลเปสเป็นคู่หูในแนวรุกกับทางเมสซี่เจชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยบนถิ่นซัปโปโรนับตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2021 ก่อนที่เขาตัดสินใจย้ายสู่ไชนีสซูเปอร์ลีกของจีนร่วมทีมอูฮั่น FC และท้ายที่สุดเขาก็กลับมาล่าตาข่ายบนเวทีญี่ปุ่นกันอีกครั้งสำหรับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคือคู่ปรับสำคัญในการเบียดแย่งแชมป์เจลีกของคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดใหม่ของชนาธิปในปัจจุบันนี้ และชนาธิปสงกสินกับทางแอนเดอร์สันโลเปสนั้นจะพบกันบนเวทีญี่ปุ่นในรายการนี้ฐานะคู่แข่งต่างต้องการแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ณเวลานี้ด้วยกันนะแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากที่คู่หูของชนาธิปนั้นจะลงกลับมาที่เจลีกกันอีกครั้งงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ได้ครบ 8 ทีมเข้ารอบฟุตบอลช้าง FA คัพ 2021 แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ศึกฟุตบอลช้าง FA คัพ 2021 นะฮะได้ครบทั้ง 8 ทีมเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยโดย BG ปทุมและก็อุทัยธานี FC เป็น 2 ทีมล่าสุดที่เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายซึ่งผลประกบคู่นั้นออกมาดังต่อไปนี้เริ่มจากอุทัยธานี FC พบนครราชสีมามาสด้า FC โปลิศเทโร FC พบ BG ปทุมและก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะพบหนองบัวพิช FC สุพรรณบุรี FC พบสงขลา FC ทางนี้รอบ 8 ทีมช้างศึก FA คัพ 2021 นั้นจะลงสนามในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับงานนี้ระเบิดเถิดเทิงอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 โดยใช้บครั่งฟุตบอลไทยครับ